สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX3 Money นะครับคลิปวันนี้นะทุกคนผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟเอช นะครับสามารถใช้ได้แบบฟรีๆนะครับผมอัปเดตมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับก็นะครับผมสำหรับรหัสเน็ตฟรีสามารถสมัครได้แบบไม่ต้องเสียเงินนี่นะครับและก็สามารถสมัครได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นซิมรายเดือนหรือว่าเติมเงินนะครับ อัปเดตมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับมีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ 6 ตัวนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบไปเลยนะครับหวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้กันนั่นเองนะครับก่อนที่จะสมัครนะครับผมก็ไม่ควรจะมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อป้องกันการหักเงินนั่นเองนะครับเราไปดูเน็ตฟรีของ TrueMove ตัวแรกกันได้เลยนะครับมีทั้งหมด 6 ตัวนะทุกคน สำหรับตัวแรกนะครับกดดอกจัน878ดอกจัน814สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็เน็ตจำนวนอยู่ที่1กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันเป็นเน็ตแบบเต็มสปีดและก็ไม่ลดสปีดนะครับทุกคนตัวนี้นะครับผมใช้งานได้24ชั่วโมงนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูตัวที่2กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่2กดดอกจัน878ดอกจัน2ดอกจัน2สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตจำนวน2กิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่7วันนะครับทุกคนหรือว่าใช้งานได้นะครับทุกคนอยู่ที่1อาทิตย์เลยนะครับตัวนี้นะครับผมโคตรนานนะครับใครที่ได้โคตรคุ้มเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่3กันบ้างนะครับผม แล้วสำหรับตัวที่3กดดอกจัน777ดอกจัน10สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตให้มาอยู่ที่2กิกนะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่7วันนะครับทุกคนหรือว่า1อาทิตย์เลยนะครับ ก็นะครับผมเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดเหมือนกันนะครับเล่นได้ทุกแอปเลยนะครับทุกคนก็โคตรคุ้มนะครับผมแต่ว่าถ้าหมด2กิกแล้วก็จะหมดเลยนะครับแนะนำก็ให้ใช้อย่างประหยัดแล้วกันนะครับเดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูตัวที่4กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่4กดดอกจัน935นะครับดอกจัน36สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็เน็ตจำนวนนะครับทุกคนอยู่ที่10กิกสามารถใช้งาน30วันนะครับหรือว่า1เดือนเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้งานได้คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ให้มา10กิกเลยนะครับทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมันก็เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับถัดไปเดี๋ยวเราไปดูตัวที่5กันบ้างนะครับผม สำหรับตัวที่5กดดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับให้เน็ตมา2กิกนะครับใช้งานได้30วันเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่6ตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายกดดอกจัน 935 นะครับ ดอกจัน 534 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 30 วันนะครับ ตัวนี้นะครับทุกคนคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมก็ผมแนะนำให้กดสมัครให้ครบทุกตัวไปเลยนะครับ ใครได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ จะได้มีเพื่อนๆมาสมัครกันนั่นเองนะครับอย่าลืมติดตามช่องใหม่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของเครือข่ายต่างๆ ให้กับทุกคนทุกวันเลยนั่นเองครับ อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ